อาจารย์คิดเห็นยังไงกับความเห็นของอาจารย์มีชัยที่หลุดออกมาฮะ
ครับ ก็ผมว่า ท่านมีชัย ท่านก็มีความเห็นอย่างนี้ก็ต้องพูดตรงๆอ่ะ ก็คืออยากให้อยู่ต่อ
<laughs>
ท่าน ถามท่านเพราะว่าตอนที่ความเห็นของท่านที่ปรากฏในจดหมายเหตุนั้นมันคนละอย่างกันนะ
ใช่ฮะ
ทีนี้ความเห็นคนเนี่ยมันเปลี่ยนได้คิด
ครับ
เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ
และในความเห็นของอาจารย์เนี่ยคิดว่า อาจารย์คิดว่า57 60หรือ62ฮะนับ8ปีพลเอกประยุทธ์จุดไหนดีฮะ
ผมว่า ดูจากท่าทางดูจากบรรยากาศดูจากสถานการณ์นะน่าจะ60นะ
แต่อันนี้อาจารย์วิเคราะห์จากบรรยากาศท่าทางสถานการณ์น่าจะ60เพราะอะไรฮะ
ครับ เพราะว่าที่แน่ๆก็คือ ท่าทางท่านนายกนั้นไม่57แน่ๆแล้ว แต่ว่าในขณะที่มันชัดเจนอยู่ว่าจริงๆแล้วมันต้องหมด มันต้องหมดตั้งแต่57อะนะ
ครับ
แต่ว่าพอท่านนายกกระปี้กระเป๋าขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าท่านต้องได้ข่าวดีมาจากทางใดทางหนึ่งอ่ะ
ท่านนายกนี่นะท่านนายกคนไหนฮะ
แล้ววันนี้เราก็เห็นเป็นจดหมาย ท่านนายกตัวจริงดิ รัฐมนตรีกลาโหมน่ะ
<laughs> โอเคโอเค ครับครับ อาจารย์เอางี้ถ้าสมมุติเราตัดบรรยากาศหรือท่าทีท่าทางอะไรต่างๆนานาในมุมอาจารย์คิดว่า57ใช่ไหมฮะ
ในมุมผมนะ57ในมุมของคนส่วนใหญ่ก็ผมว่า57
ครับ
ใครอ่านหนังสือออกก็57
ครับ
แต่ว่าพอเป็น คำวินิจฉัยเนี่ย มันอะไรล่ะ มันบอกว่าตีความได้สามด้านเนี่ย
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะความเห็นของคุณมีใจอะไรก็ไม่สำคัญหรอกความเห็นของใครก็ไม่สำคัญของ9ท่านนั่นแหละสำคัญ
<laughs> ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะ
ไม่งั้นถ้าคุณมีใจตายแล้วก็ก่อนนี้เนี่ย เราไม่ต้องมาถึงเข้าตาจนกันเหรอ
<laughs> แล้ว
นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องตีความตามตัวหนังสือที่คนอ่านกันอยู่นะ
อาจารย์ ครับครับครับ
จะเป็นที่ถามความเห็นคนนู้นคนนี้ตกลงศาลรัฐธรรมนูญนี่ตัดสินโดยมีชัยเหรอ
ฮะ แต่ว่า
มันก็ตัดสินด้วย9คนน่ะไม่ต้องบอกชื่อด้วยก็ได้
ถ้าอย่าง ครับเมื่อกี้เนี้ยที่อาจารย์บอกว่า ดูจากท่าทีบรรยากาศต่างๆแล้วเนี่ยแล้วอย่างอาจารย์วิษณุเองเนี่ยก็ตอบสื่อว่า ก็ไปสอบถามพลเอกประวิตรว่าจะกลับหรือไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่แน่ชัดจะปรับครม.ก็เดี๋ยวรอนายกตัวจริงมาปรับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทุกอย่างเนี่ยเหมือนเขารู้กันหมดแล้วใช่ไหมฮะในมุมของอาจารย์
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
แล้วมันจะมีเหตุอันใดที่จะพลิกไปปี57ไหมฮะในช่วงโค้งสุดท้าย
คือผมว่า มันออก6มันคงออก60น่ะนะ แต่ถ้าออก 57นี่ไม่มีใครว่าอะไรนะ
อืม
เผลอๆคนจะตบมือด้วย
แล้วถ้าออก62อาจารย์
ออก62เหรอครับ มันก็ต้องยอมรับว่าตกลง การปกครองบ้านเมืองนี้3 ป.ครับ
เออ ก็เป็นของ 3ปต่อไป
คือตั้งแต่ยึดอำนาจนั้นมาก็กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างได้ไง
ครับ งั้นถ้าเกิดว่าคำวินิจฉัยออกมาเป็น60หรือ62อาจารย์คิดว่าความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะยกระดับมากขึ้นหรือว่ามี impact มากขึ้นไหมฮะ
ก็แน่นอนนะเหมือนอย่างที่ดร.เจตพูดเมื่อสักครู่นะ
ครับ
ว่า62ย่อมมี impact สูงกว่าเพราะว่าคนก็จะผิดหวังตรงนี้นะ แต่ถ้า60นี่คนอาจจะเยอะนั่นได้ตรงนี้นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือผมว่าฝ่ายที่จะต่อสู้กับกลุ่มที่มีอำนาจอยู่ขนาดนี้มันต้องตั้งหลักให้มั่นนะ ว่าเอาจุดหมายตรงไหนแน่ที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราชนะ
ครับ
ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแล้วเราชนะหรือนั่นมันอยู่ที่เลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
ครับ อาจารย์
มันต้องตั้งหลักตรงนั้นให้ดี
แต่ว่า อันนี้ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ
แต่ผมว่าคือกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย คงออกมาแต่ว่าคงไม่พาไปถึงจุดแตกหักกันนะ
อืม
แต่เท่ากับเตือนสติให้ผู้คนรู้ว่ามันอะไรเกิดขึ้นนะถ้าปล่อยสถานการณ์เป็นอย่างนี้ก็บ้านเมืองก็ขึ้นอยู่กับการกำหนดของคนกลุ่มนี้ตลอดเหรอ
ครับ ครับคือออกมาส่งเสียงบ้าง
ครับก็ออกมาให้รู้บ้างว่ารู้ทัน
อืม
ต่อแล้วก็สู้
ครับ
ไม่ถอยหรอก แต่นี้การสู้ของเราเนี่ย
ฮะ
ผมว่า วันนี้มันมีสนามรออยู่อ่ะคือสนามเลือกตั้ง
ครับ อืมเนี่ย
จริงอยู่นะมันอาจจะ
ไอ
อะไรล่ะ ถ้าเพียงแค่แต่ว่าได้เกินเสียง250ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาลชุดนี้นะ ก็น่าจะเป็นชัยชนะของประชาชนได้
ครับ อ๋ออ่ะอาจารย์ก่อนที่จะไปพูดถึงการเลือกตั้งคราวหน้าผมขออนุญาตถามอาจารย์ถึงบรรยากาศที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งนะฮะดูเหมือนว่าช่วงเวลาที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยทำหน้าที่รักษาการนายกเนี่ยเหมือนบรรยากาศของพลังประชารัฐบรรยากาศของการลงพื้นที่มันดูสดใสมันดู happy ไหมอาจารย์
ดูฮะ ดูว่าจะอยากจะให้ย้ายอยากให้คุณประวิตรนี่แหละเป็นนายกตัวจริง
<laughs> เออ
คือกลุ่มพลังประชารัฐเนี่ยผมว่าจำนวนไม่น้อยที่ไม่ happy กับบิ๊กตู่เลย
ครับ
เพราะว่าบิ๊กตู่ไม่ตามใจพวกเขาพูดจากับนักการเมืองไม่รู้เรื่อง
อ๋อ อ๋อ อ่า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  ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยสมมุตินะฮะอาจารย์สมมุติว่าณวันเนี้ยที่พลังประชารัฐเขากำลัง happy honeymoon period กับพลเอกประวิตรอยู่เนี่ยลงพื้นที่กันโอ้โหแทบทุกวันเลยเนี่ยครับสมมุติว่าถ้าพลเอกประยุทธ์กลับมาโอ้โหมันจะยังไงต่อละฮะ
มันก็ไม่เป็นไงต่อคุณประยุทธ์ก็ กลับมาก็ จะมีการปรับครม.หรือไม่อะไรต่างๆมันก็อาจจะมี
ก็เหมือนเดิม
การเคลื่อนไหวทางด้านนั้นนะ ทางด้านอะไรการปรับครม.ในตำแหน่งที่ว่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ในเวลาเดียวกันท่านอาจจะมองนักการเมืองมากขึ้น
อืมอืม
เพราะเหตุว่ามันใกล้เลือกตั้ง
อ๋อ ครับ
คราวนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าออกมา60เนี่ย นะฮะ ทางฝ่ายที่จะชูประยุทธ์ก็ต้องคิดมากหน่อยแหละเพราะว่าชูนายกครึ่งทางเนี่ย
อืม เป็นได้ 2 ปี
มันหาคนสนับสนุน มันเป็นได้แค่นั้นเพราะนั้นถึงอาจจะถึงขั้นว่าเป็นจุดจบละน่าจะจบละ
โอ้
ท่านประยุทธ์นะ
เหรอฮะ ก็เอาอย่างนี้นะอาจารย์สมมุติว่าถ้าพลเอกประยุทธ์กลับมาแล้วศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยบอกว่านับ8ปีตั้งแต่ปี60มุมอาจารย์คิด
ครับ
ว่า
ก็น่าจะจบแล้วผมพูดว่าน่าจะจบนะแต่จริงๆไม่จบหรอก
การ เลือก
เพราะคุณประยุทธ์ท่านเป็นนักสู้
ยังไงฮะ
คือคุณประยุทธ์ท่านเป็นนักสู้
อ่า ครับ
แล้วท่านมองดูว่า ไอ้การหลุดจากนายกเป็นความแพ้น่ะ
อืม
เพราะนั้นถึงไง ผมว่าท่านยังสู้จนหยดสุดท้ายเนี่ยก็คือขอเป็นนายก แม้2 ปีก็ ขอให้เสนอชื่อท่านก่อนละ
ก็เอา อ๋อ อาจารย์ถ้าอย่างนั้นแล้วสมมุตินะฮะวันนี้เหตุการณ์สมมุติเยอะหน่อยสมมุติว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ได้กลับมาจริงๆแล้วนับตั้งแต่ปี60ไปครบที่ปี68
ครับ
แล้วผมสมมุติต่อนะว่าการเลือกตั้งคราวหน้าพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกจริงๆเนี่ย มันจะไม่วุ่นวายกันไปใหญ่เหรอฮะเมื่อตอนปี68อาจารย์
ไม่ ท่านแล้วท่านอาจจะเจ็บปวดตอนที่พอได้แล้วเขาไม่เอาท่านนะสิ
โอ้ เออ เอาแล้วถ้าอย่างนั้น
เพราะนั้นอย่างดูแบบคนดูอ่ะนะ
ครับ
ก็เชื่อว่าหนหน้าเนี่ยพรรคพลังประชารัฐหรือพรรคที่ฝ่ายเชียร์นายก ฝ่ายรัฐฝ่ายเนี้ย เสนอชื่อมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน
อืม โอ้ ในการเลือกตั้งรอบหน้าใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามากกว่าหนึ่งคนแน่นอนในมุมของอาจารย์ คิดว่ามีชื่อในใจไหมฮะ
แล้วก็ถึงนี้ก็จะไป ถึงนี้ก็ พอได้จริงๆสมมุตินะรวบรวมเสียงได้จริงเนี่ย ประยุทธ์ก็คง ไม่ได้ขึ้นสู่ตำแหน่งง่ายๆหรอก
โอ้ ครับครับครับเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเช่นกันนะฮะอาจารย์
ครับ
อืมเอาอย่างนี้แล้ว
คือถ้าผมเป็นฝ่ายค้านเนี่ย ผมจะภาวนา ให้ ท่านนายกตู่เนี่ย
ครับ
60
เหรอทำไมฮะ
เอ้าก็เพื่อจะได้ง่ายขึ้นไง
เออ
เพราะว่าปล่อยให้ทางนี้สู้กันเองด้วย
เหมือนให้ อ๋อฝ่ายรัฐบาลก็สู้กันเองในพลังประชารัฐก็สู้กันเองใช่ไหมฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะความ แน่นอนเลยว่ามัน ไม่สมบูรณ์อ่ะ
ครับอืมถ้าอย่างนั้นถ้ารอบหน้าพลเอกประยุทธ์ไม่ลง แคนดิเดตของพลังประชารัฐจะเป็นพลเอกประวิตรไหมอาจารย์คิดอย่างนั้นไหมว่าพลเอกประวิตรแกปฏิเสธมาตลอดแกจะเอาไหมรอบหน้า
ผมไม่ทราบนะแต่ว่าถ้าดูกันตอนนี้ก็คิดว่ามันตัวเลือกไม่มีอ่ะ
เออ
เห็นพูดถึงปอที่สี่อยู่เหมือนกันใช่ไหม
ฮะ
ปอสอะไรจากคลิปอ่ะ แต่ผมว่ามันยังไม่ถึงขั้นอ่ะ
ครับครับ อ๋อ
คนผู้กองเชียร์ฝ่ายรัฐบาลก็เห็นว่า ตอนนี้เขาเห็นว่าประวิตรดีกว่าตู่ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านน่าจะปล่อยให้สองคนเขาลงด้วยกันนะ
<laughs> เขาจะได้ตีกันนะ
เพราะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงฝ่ายค้านนี่ผมว่าฝ่ายค้านอยากแข่งกับตู่มากกว่า
เพราะว่าสถานการณ์เหมือนว่าถ้าเป็นบิ๊กตู่นี่ฝ่ายค้านจะได้เปรียบใช่ไหมฮะ
คนก็คือฝ่ายค้านก็รู้สึกว่า ไม่เอาตู่นี่เอาใครก็ได้แหละ
อืมอืม
คือเขามองว่าตู่หมดแล้วอะ
เออ ครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันยังมี
ยิ่งถ้าพ่วง2 ปีก็ไปด้วยนะ
ครับยิ่งไปกันใหญ่เลย
มันยิ่งลดไอ้พลังลงไปเยอะ
ครับครับครับอาจารย์มันมีอีกหนึ่งประเด็นที่คงต้องพูดถึงนะฮะว่าการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยโอเคมันจะเกิดขึ้นแน่นอนในปีหน้านะครับจะมีพลเอกประยุทธ์หรือไม่มีพลเอกประยุทธ์ก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าพลเอกประวิตรนี่น่าจะยังอยู่แน่ๆนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่แน่ๆเหมือนกันก็คือสวฮะอาจารย์ตอนนี้มีความพยายามผลักดันอยู่ในสภาแต่ดูแล้วโอกาสที่จะผ่านที่จะไม่ให้สวเลือกนายกเนี่ยมันน้อยซะเหลือเกินมุมของอาจารย์คิดเห็นเรื่องสวยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ ก็คืออันนี้ก็คือปัญหาใหญ่อะนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดฝ่ายที่ตรงข้ามกับกลุ่มนี้ ในการเลือกตั้งเนี่ยได้คะแนนเสียงเกิน250ขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าวุฒิก็ หันเลี่ยนขวางเหมือนกันอ่ะ
อ๋อ
แล้วที่สำคัญสุดก็คือผมว่า ฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งด้วยกันเนี่ยแม้จะต่อสู้กันในสนามนะ แต่ถึงเวลาที่ตอนตัดสินใจตอนเลือกข้างบนเนี่ยนะเลือกนายกเนี่ยนะ
ครับ อืม
นั่นแหละพวกคุณจะร่วมกันปลดแอกไหม
อืม
มายึดอำนาจกลับคืนมาสู่สสกันก่อนแล้วค่อยมาแบ่งกันใครเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
<chuckles>
อย่าไปสมคบกับสวสิ
เออเออ ครับ
ดึงมาให้ได้ก่อนมาสู้กันในระดับ สภาผู้แทนนี่แหละ
สสก่อนอืม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เอาพวกเราไว้ก่อนยังไงก็เลือกคนที่เสนอโดย ในสภาพวกที่มาผ่านเลือกตั้งมาน่ะ
ครับ คือในมุมของอาจารย์อาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าสมมติว่า คนที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีเสียงในมือเกิน250ยังไงวุฒิก็ต้านไม่ไหวแล้วฮะ
อันนี้เนี่ยสส ฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันที่แพ้เนี่ยนะ ลองไหว้พระแล้วคิดที่ว่าเนี่ยเป็นหนทางที่ท่านจะกู้ระบอบมา ที่อำนาจอยู่ที่พวกท่านมากกว่าอยู่ที่สว
ครับ
ยกมือให้พวกเราที่แข่งกันมาแล้วเขาต้องได้เป็นเพราะเขามากกว่าเราเนี่ย
อืม
แต่ทำได้แค่นี้ ก็ปลดแอกอ่ะ
อ่า ฮะฮะ
เพราะนั้น ผมว่าความร่วมมือร่วมใจของพวกสสที่มาจากเลือกตั้งนะ
ครับ
ถ้าจะ ให้คน ได้สัมผัสกันระบอบให้ตายจริงเราต้องร่วมใจกัน
อืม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 
จะมาแบ่งกันเป็นรัฐบาลฝ่ายค้านก็ช่างเถอะแต่ว่าคนที่เราจะโหวตให้เป็นนายกต้องมาจากสส
ครับครับ
ถึงแม้ว่าโหวตแล้วเราจะกลายเป็นฝ่ายค้านก็
อาจารย์ครับ ฮะ
คุณก็กู้ชาติ คุณก็กู้ระบอบประชาธิปไตยขึ้นมาได้เหมือนกัน
ครับผม อาจารย์ครับมีอีกหนึ่งกระแสที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยร้อนแรงมากๆแล้วก็มีบางคนบางพรรคก็เปิดตัวไปแล้วด้วยนะฮะทั้งการย้ายพรรคก็ดีการรวมพรรคก็ดีนะครับอาจารย์มีอะไรระแคะระคายเข้าหูมาไหมฮะว่าพรรคไหนจะยุบพรรคไหนจะใหญ่ขึ้นพรรคไหนจะยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
ผมยังจำชื่อพรรคไม่หมดเลยคุณ
<laughs>
ว่ายังพอพูดถึงชื่อพรรคนี่ยังนึกไม่ออกเลยกลุ่มไหนเนี่ย เพราะว่าตอนนี้มันก็เหมือนกับเขาเรียกว่านะ ตอนนี้มันตอนเขาเรียกว่าลงพยายามเขย่ากันให้ลงตัว
เออ ฮะ
แต่ว่าที่ยินดีอยู่อย่างก็คือว่า
ยังพรรค
อะไรก็คือกล้าประกาศเป็นนายกอ่ะอย่างคุณสมคิดอะไรเงี้ย
อ๋อโอ้ยเขายังไม่ประกาศเลยอาจารย์เขากำลังจะ
ไม่รู้คนจะเชื่อป่ะ
นะ
ก็นั่นสิก็พวกเราต้องกล้าประกาศเป็นนายกสิ
อ๋อแล้วอย่างคุณกรณ์ที่ไปจับมือคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภพรรคชาติพัฒนาเนี่ยอาจารย์ตกลงตรงนั้นเขาจะเสนอใครดี
ผมก็ยังไม่ทราบอ่ะนะแต่ว่าดูแล้วเนี่ย คุณกรณ์กับคุณนั่นอย่าไปหัวเราะเขานะ เพราะว่าไปแล้วเนี่ย คุณสุวัจน์ไม่ใช่ธรรมดานะ ถ้าธรรมดานี่ทำไมพรรคเขาที่แล้ว
ยังไงฮะ
มา3 คนยังได้เป็นยังได้ตำแหน่งไปครึ่งทางเนี่ย
<laughs> เออเออเออ
ไม่ฝีมือการเมืองขนาดไหนต้องคิดดูเรื่องแล้วกัน
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วอาจารย์คิดว่าคุณกรณ์นี่แอบถอดใจจากการเป็นแคนดิเดตนายกถอดใจจากการทำพรรคการเมืองไปแล้วหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงอาจารย์
เอาท่านนะไม่รู้ ยังไงแต่ว่า คุณคนอย่างคุณสุวัจน์หรือคนอย่างคุณกรณ์เนี่ย ผมว่าต้องเขาต้องกล้าที่จะลงแข่งตำแหน่งนายกอ่ะ
อ๋อ
อย่าตั้งพรรคมาเพื่อคนอื่นเลยคุณ
ครับ
เอาไว้ให้ไม่ได้ก่อนแล้วค่อยว่าในพวกสสด้วยกันนะจะไปสนับสนุนใครก็ว่ากันไป แม้บางทีเราอาจจะยอมเป็นฝ่ายค้านก็ได้
ครับครับ โอเคครับอาจารย์ครับเดี๋ยวรอดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่คาดว่าน่าจะออกมาภายในเดือนนี้ไปพร้อมกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวทางการเมืองประการใดอีกขอเชิญอาจารย์มาพูดคุยกันใหม่นะครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ